บี เอ็น และแฟนคลับทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับนะครับขอให้ลูกๆทุกตบมือต้อนรับดังๆเลยครับ แล้วก็ให้ลูกๆกล่าวสวัสดีนะครับพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสาม ครับผมครับกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการอย่างอบอุ่นนะครับ ครับ ก็ อันดับต่อไปนะครับก็ขอนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้แทนนะครับทีมงานของบ้าน บี เอ็น นะครับมากล่าวที่มาที่ไปและวัตถุประสงค์ของการที่ได้รับริเริ่มในการเกิดโครงการดีๆในครั้งนี้ครับว่าเป็นมาอย่างไรขอเรียนเชิญครับผม ปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
ก็ขอกล่าวเริ่มเอ่อเริ่มจุดประสงค์เริ่มต้นของงานนี้นะคะที่มีขึ้นมานะคะ จุดเริ่มต้นของสนามออกกำลังกายบ้านภูมิเวศ มุมเล็กๆของ ไบรท์ เนส เริ่มมาจากวันที่เราทีมงานบ้าน บี เอ็น ได้มีโอกาสมาร่วมงานทำบุญวันเกิดน้องไบรท์ที่บ้านภูมิเวศแห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของบ้านภูมิเวศก็คือคุณมินะคะ ว่าเราบ้าน บี เอ็น อยากจะมาจัดงานครบรอบ สอง ปีบ้าน บี เอ็น ที่บ้านภูมิเวศ จึงคิดว่าในเมื่อเรามาจัดงานที่นี่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็มีความสุข เราก็อยากจะขอมอบความสุขของเราเผื่อแผ่ให้กับเด็กๆบ้านภูมิเวศด้วย แล้วก็ควรจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน แล้วก็มีประโยชน์ให้กับเด็กๆ การจัดสร้างสนามแห่งนี้จึงเกิดขึ้น ทีมงานได้ดำเนินการรวบรวมเงินสมทบจากแฟนคลับบ้าน บี เอ็น และคนรักไบรท์เนส จัดสร้างสนามออกกำลังกายแห่งนี้ขึ้นมา รวบรวมอาสาสมัครเพื่อมาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ทาสีกำแพง นำต้นไม้มาปลูกเพิ่มเพื่อความสวยงาม
ไบร์ทยิ้มอะไรอ่ะพี่ปอ
และเพื่อให้เด็กๆได้ใช้ประโยชน์ในการใช้เครื่องเล่นพัฒนากล้ามเนื้อ เพื่อสุขภาพกายและใจที่ดีและแข็งแรงของเด็กๆทุกคน มุมเล็กๆของ ไบรท์ เนส เอ เอฟ เก้า จะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับทุกๆท่าน มุมเล็กๆตรงนี้ได้แสดงถึงความสามัคคีของทุกคน แสดงถึงความรักและความผูกพันของพวกเราทุกคนที่มีต่อ ไบรท์ เนส พวกเราคนรัก ไบรท์ เนส หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มุมเล็กๆของ ไบรท์ เนส แห่งนี้จะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และ ทำให้เด็กๆบ้านภูมิเวศมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
มีต้นไม้ด้วยดูดิมี
เมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะมีความสุขและแข็งแกร่ง
สมทมพุ่มไม้เหมือนกันแอบถ่ายเนี่ย
และเมื่อแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
เนี่ย ดูดิ แต่จากนี้ก็กระไรอยู่
เด็กๆก็สามารถออกไปเผชิญโลกภายนอกได้อย่างแข็งแกร่ง พร้อมกับทำสิ่งดีๆส่งต่อให้กับสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ปกครองสถานแรกรับเด็กไทยปากเกร็ดนะครับ คุณสมจิตตันติวณิชชานนท์นะครับกล่าววัตถุประสงค์การ